วีอาร์ดีดูดวงปี 2568 ราศีกุมภ์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุมภ์ ในปี 2568 นี้ ดาวใหญ่ 3 ดวงจะมีการเปลี่ยนแปลงย้ายราศีกันในช่วงเดือนพฤษภาคม ส่งผลให้ดวงชะตาโลกและดวงชะตาประเทศไทยเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์และชาวราศีกุมภ์จะเกิดเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับดวงชะตาจากผลการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวในปี 2568 เชิญมาติดตามรับฟังกันได้ในคลิปนี้ สำหรับผู้ที่รับฟังอยู่อย่าลืมกดไลค์ กดแตงกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่อง วีอาร์ดีดูดวงด้วยนะคะ ทำนายดวงชะตาปี 2568 ชาวราศีกุมภ์ หรือผู้ที่มีลัคนาราศีกุมภ์ ดวงชะตาในด้านการงาน ในปีนี้เป็นปีที่คนลัคนาราศีกุมมีความมั่นใจในตัวเองค่อนข้างสูง คุณจะได้ค้นพบตัวตนในสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือคิดว่าใช่ในทุกๆเรื่อง ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องดีรวมไปถึงในเรื่องของการงาน สำหรับในช่วงต้นปีจะมีดวงดีในเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ การทำงานที่เกี่ยวข้องกับบ้าน รถยนต์ที่ดิน การทำงานกับที่บ้าน ทำงานกงสี หรือทำงานร่วมกับคนในครอบครัว พอผ่านในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป จะเป็นจุดที่คนลัคนาราศีกุมมีแนวคิดเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ คุณจะมีไอเดียอยากทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือได้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยี หรือคุณจะได้ทีมงานที่มีอายุน้อยกว่า หรือเป็นคนที่มีความกระตือรือร้น หรือมีบริวารลูกน้องที่ดีคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือ ในด้านการงานสิ่งที่ต้องเตือนคือ ในระหว่างวันที่ 2 ตุลาคมถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 เป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกุมต้องระมัดระวังว่าการงานจะสะดุดติดขัด คุณอาจถูกมอบหมายให้ได้งานที่สิ่งที่ไม่ชอบไม่ถนัด หรือมีการเปลี่ยนแปลงสถานะตำแหน่งหน้าที่การงาน ระวังการถูกหลอกใช้โดยที่ไม่ได้รับผลประโยชน์ คนทำงานต้องระวังความคิดเห็นไม่ตรงกับผู้ใหญ่เจ้านายจนเกิดความขัดแย้งในเรื่องของแนวคิด สำหรับเจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ ขอให้ระวังปัญหามีความสะดุดติดขัดในเรื่องของธุรกิจการงาน หรือการเกิดศัตรูในแวดวงการทำงาน อุตสาหกรรม การหมุนเวียนเงินจะค่อนข้างจะสะดุดติดขัด หมุนเงินไม่ทัน การติดต่อด้านการงานไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง เกิดปัญหาความขัดแย้งในเรื่องของธุรกิจ และอีกประการหนึ่งที่ต้องเตือนคือขอให้ระมัดระวังความมั่นใจของคนลัคนาราศีกุมเองจะกลายเป็นอีโก้หรือความมั่นใจจนเกินพอดี จนขาดความอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้ใหญ่ ผู้มีอาวุโสสูงกว่า ซึ่งจะส่งผลทำให้ความสำเร็จที่คุณควรได้ลดน้อยลงไป รวมไปถึงทำให้คนรอบข้างรู้สึกไม่ดีกับตัวคุณไปด้วย ดังนั้นขอให้คุณมีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีสติ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ รับรองว่าการงานของคุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดี สำหรับด้านการเงิน ช่วงต้นปีก่อนดาวราหูย้าย ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งค้นทรัพย์ ทำให้แม้ว่าจะมีรายได้ของคุณเข้ามาอยู่เป็นประจำต่อเนื่อง แต่คุณมักเก็บเงินไม่อยู่ มักเสียเงินเพราะตัวเอง ขอให้ระวังการตัดสินใจในเรื่องการใช้จ่ายเงินที่ฟุ่มเฟือยเกินพอดี เกิดการเสียเครดิตทางด้านการเงิน หรือคนสนิทสร้างปัญหาทางการเงินให้ เมื่อถึงในช่วงกลางปีเป็นต้นไป เป็นช่วงที่คนลัคนาราศีกุมมีความมั่นใจในตัวเองสูง การได้เงินหรือเสียเงินก็เป็นเพราะตัวเอง ทั้งนี้คนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศ งานสีเทา งานบันเทิง การใช้แสงหรือเงา จะรุ่งเรือง อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนพฤษภาถึงสิงหาคมเป็นต้นไป จะเป็นจังหวะแรกที่ลึกๆในใจของคนลัคนาราศีกุมจะเกิดความทุกข์กังวลใจในเรื่องการเงิน โดยจะเริ่มทุกข์ใจแบบไฟสุมขอนในด้านการเงินต่อเนื่องยาวนานไปเช่นนี้ประมาณ 2-3 ปี ด้วยเหตุรายจ่ายที่มาแบบปัจจุบันทันด่วน รายจ่ายแบบไม่ได้วางแผนเตรียมการ หรือรายจ่ายลับๆแบบไม่เปิดเผย ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้หรือบอกใครได้ ทั้งนี้ให้สังเกตว่ารายจ่ายที่คุณจะต้องรับผิดชอบมากขึ้นมักจะมาจากเรื่องของครอบครัว บ้าน รถยนต์ อสังหาริมทรัพย์ หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารสัตว์เลี้ยง เป็นรายจ่ายความรับผิดชอบของคนลัคนาราศีกุมที่มีต่อคนรอบตัว อย่างไรก็ตามในปี 2568 นี้ คนลัคนาราศีกุมขอให้มั่นใจได้ว่า คุณสามารถบริหารจัดการเงินได้ มีเพียงแต่ในช่วงปลายปีที่การงานการเงินและโชคลาภของคุณจะสะดุดติดขัดไปบ้าง แต่ในภาพรวมดวงชะตาของปี 2568 ในด้านการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี สำหรับดวงชะตาในเรื่องของชีวิตส่วนตัวและความรัก ในเรื่องของความรักนั้น คนโสดจะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ โดยเฉพาะในช่วงพฤษภาถึงตุลาคม โดยคุณจะมีโอกาสได้เจอคนที่มีอายุน้อยกว่า มีหน้าตาเด็กกว่า ซึ่งหากลองคบดูแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสดใสเหมือนกับไปเป็นวัยรุ่น สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว หลังเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ขอให้ระวังความเป็นตัวของตัวเอง หรือความมั่นใจในตัวเองที่เกินพอดี จนทำให้คู่ของคุณปรับตัวเข้าหาด้วยได้ยาก จนทำให้เกิดความไม่สบายกายไม่สบายใจในเรื่องการคบหากัน เลยไปถึงเรื่องของการขัดแย้ง การนอกใจไปคบหาคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจกว่า สดชื่นมากกว่า จึงเป็นช่วงเวลาที่คนลัคนาราศีกุมต้องระวังเรื่องของความสัมพันธ์ที่ต้องปรับเข้าหากัน ขอให้หมั่นคอยดูแลความรู้สึกของคู่ชีวิต รวมไปถึงขอให้ระวังความคิดเห็นไม่ตรงกันที่เกี่ยวข้องกับลูกบุตรหลานบริวาร เป็นต้นเหตุให้เกิดความขัดแย้งในชีวิตคู่ และลุกลามไปในเรื่องอื่นๆ สำหรับคู่รักที่ยังไม่แต่งงานขอให้ระวังเรื่องของการตั้งครรภ์โดยไม่ได้วางแผน ส่วนคนที่ต้องการมีบุตรอยู่แล้วจะมีโอกาสได้บุตรสมหวังดังใจ ทั้งนี้การที่ในปี 2568 นี้ดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีกุมย้ายเข้าสู่บ้านตัวเองในรอบ 18 ปี ส่งผลทำให้ถึงเวลาที่ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ไม่ใช่จะทยอยหมดวาระออกไปจากชีวิตของคุณ โดยคุณจะสามารถค้นหาตัวตนที่แท้จริงว่าอะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิด ทัศนคติ การใช้ชีวิต อาชีพที่ทำ คนรอบตัว คนรัก ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในตัวตนของคุณ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณเกิดความมั่นคงตรงใจที่อยากได้อยากเป็น ซึ่งบางคนอาจจะต้องยอมเปลี่ยนก่อนแล้วถึงจะดี และบางคนดีก่อนแล้วมาเสียหายทีหลังก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน สำหรับดวงชะตาในกรอบใหญ่ของชีวิตของคนลัคนาราศีกุมไปจนถึงปี 2572 ดาวมฤตยูดาวแห่งนวัตกรรมและการเปลี่ยนแปลง ส่งผลให้คุณมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ และมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของบ้านที่ทำงาน ถึงคราวเวลาที่ได้หมดหนี้สินในเรื่องของบ้านหรือรถยนต์ หรือมีการสร้างหนี้สินชิ้นใหญ่ๆ การสร้างอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นภาระหนัก แต่เป็นจุดมั่นคงในชีวิต คนที่ทำงานในเมืองอาจตัดสินใจย้ายกลับบ้านเกิด กลับไปทำงานกับกงสีที่บ้าน เปลี่ยนแปลงสถานะเรื่องที่อยู่อาศัย เปลี่ยนรถยนต์ หรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสมาชิกหรือความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว เช่นการแยกครอบครัว จากครอบครัวใหญ่ย้ายมาอยู่ครอบครัวเล็กลง หรือมีการเพิ่มขึ้นของสมาชิกใหม่ มีลูกหลาน สัตว์เลี้ยงเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ภายในบ้าน สำหรับเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุ ขอให้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2568 สรุปดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุมในปี 2568 ปีนี้จะเป็นปีแห่งการค้นพบตัวเองที่นำพาไปสู่ความมั่นคงและความสำเร็จ เป็นปีที่คุณสามารถเริ่มต้นทำสิ่งต่างๆ ในด้านการเงินจะมีความก้าวหน้ามั่นคง มีโอกาสได้บ้านรถยนต์ที่ดิน มีการสร้างภาระใหญ่ที่เป็นความมั่นคงในชีวิตในระยะยาว ส่วนด้านความรัก คนโสดมีคนที่ถูกใจ แบบปุบปับฉับพลัน คนมีคู่ขอให้ระวังประคับประคองดูแลความรู้สึกของคู่ของคุณด้วย คำแนะนำในการทำบุญเสริมดวงชะตา สำหรับชาวลัคนาราศีกุมมีดาวราหูเป็นดาวประจำตัว ซึ่งราหูถือเป็นเงามืด จึงควรทำบุญด้วยแสงสว่าง เช่น การบริจาคค่าไฟ มอบหลอดไฟให้กับวัด หรือให้กับสถานที่สาธารณประโยชน์ ให้หาโอกาสไปไหว้พระนอน ปางโปรดอสุรินทราหู การทำบุญโดยมอบทุนการศึกษา ซึ่งเป็นการมอบแสงสว่างและให้โอกาสกับชีวิตคนหนึ่งคน ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยส่งเสริมให้ดวงชะตาของคนลัคนาราศีกุมที่ดีอยู่แล้วสว่างโดดเด่นขึ้นไปอีก